จะมีเรื่องของการขอบคุณเงิน เรื่องของขอบคุณเงินเนี่ยก็ทำยังใช้อยู่ทุกวัน ใช้อยู่ทุกครั้งที่เวลาต้องใช้เงิน อย่างที่บอกนะ เรื่องการขอบคุณเงินเนี่ยสำคัญเลย นะคะ เมื่อก่อนเราไม่รู้เลย และก็อย่างที่บอกว่า ถ้าคุณขอบคุณน้อยๆได้ ตอนที่คุณขอบคุณน้อยๆได้ เดี๋ยวคุณจะเห็นความมหัศจรรย์ว่าเงินคุณจะเพิ่มพูน มากขึ้น เงินคุณจะเพิ่มพูนมากขึ้น นะคะ แล้วก็จะมีวันที่พูดถึงในเรื่องของใบแจ้งหนี้ใช่ไหมใบแจ้งหนี้นะคะใบแจ้งหนี้เมื่อก่อนนะโอ้โหแบบนะคะพูดถึงแต่ว่าเขาเรียกอะไรใบแบบค่าไฟค่าแบบโทรศัพท์พวกเนี้ยถ้าคุณเห็นใบพวกเนี้ยเมื่อก่อนคุณจะคิดถึงแต่แบบ โอ้ยมันจะต้องเอาไงเงินไหนมาจ่ายต้องจ่ายอีกแล้วเหรอต้องจ่ายแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะถ้าคุณเมื่อก่อนคุณคิดแบบนั้น แต่ตอนนี้เราคุณก็คิดถึงนะคะในการขอบคุณ ถ้าสมมติว่าตอนนี้ยังไม่มีเงินนะคะขอบคุณสำหรับเงินนะเห็นไหมนะคะใน The Magic ก็จะสอนว่าให้ขอบคุณสำหรับเงินนะถ้าคุณแบบเวลาคุณเห็นใบแจ้งหนี้อ่ะสมองของคุณคิดถึงแต่ว่าขอบคุณสำหรับเงินเห็นไหมเวลาขอบคุณสำหรับเงินอ่ะไม่รู้อ่ะตอนนี้ไม่รู้ยังไม่มีเงินจ่ายแต่คุณขอบคุณสำหรับเงินอ่ะเงินจะมาจากไหนด้วยวิธีการอะไรเดี๋ยวเงินก็จะมีมาให้คุณจ่าย ใบแจ้งหนี้ นะคะโอเคไหมคะ พอคุณจ่ายใบแจ้งหนี้ไปเรียบร้อยปุ๊บคุณก็เขียนขอบคุณอีกครั้งหนึ่งคือขอบคุณนะจ่ายแล้วเห็นไหมคะทุกวันนี้โค้ชแพมก็เขียน หรือบางครั้งถ้าโค้ชแพมไม่มีปากกาโค้ชแพมก็ขอบคุณเวลาจ่ายค่ากาแฟไปก็ขอบคุณเงินทุกจำนวนนี้นะที่ดูแลฉันเป็นอย่างดีนะคะขอบคุณนะคะเงินนี้ได้ช่วยเหลือผู้คนปลูกกาแฟผู้คนที่แบบว่าขนส่งกาแฟขอบคุณและก็ได้ช่วยเหลือนะคะ พนักงานเจ้าหน้าที่หรือน้องๆที่กำลังชงกาแฟให้เราเห็นไหมคะถ้าเราไม่ซื้อกาแฟแล้วเงินนี้มันก็จะได้ไปกระจายความสุขไงเงินกำลังทำหน้าที่ไปจ่ายไปกระจายความสุขเช่นได้จ่ายค่าผู้ผลิตปุ๋ยได้จ่ายค่าผู้ปลูกได้ค่าผู้ปลูกกาแฟก็ได้ค่าแรงผู้ขนส่งก็ได้ค่าแรงได้เงินเหมือนกันผู้ขายกาแฟก็ได้ค่าแรงเจ้าของร้านกาแฟก็ได้ค่าแรงจากการที่เอาเงินจำนวนที่เราเนี่ยจ่ายไปเห็นไหมคะเงินกำลังไปสร้างความสุขให้กับทุกๆคน